สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่จิตอาสาทุกท่านเนี่ยได้มีการลงพื้นที่นะคะลงไปช่วยเหลือชุมชนหรือว่าพื้นที่หน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยร่วมร้อยสองร้อยกว่าหน่วยงานหรือองค์กรนะคะที่เราได้มีโอกาสในการลงพื้นที่ไปเนี่ยระยะเวลานะคะเราได้มีโอกาสในทุกครั้งที่เวลาลงไปเนี่ยเราจะได้ เห็นถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่บุคลากรหน้าด่านหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะแต่ว่าเราก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มีความปรารถนาอย่างมากนะคะที่จะเห็นพี่น้องของเราทุกคนเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปนะคะเพื่อเป็นการ ขอบคุณนะคะแล้วก็ มอบหัวใจเนี่ยแหละค่ะให้กับคณะจิตอาสาทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคณะจิตอาสาของเราที่สถาบัน จี ที โอ เองเนี่ย ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปนะคะก็จะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงเวลาในการที่เราจะได้มอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรตินะคะเพื่อแสดงคำขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่มีส่วนร่วมในการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะในการช่วยเหลือชุมชนต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะส่งต่อหรือบริจาคตัวเทคโนโลยีตัวนี้ลงไปสู่บุคคลที่มีความต้องการในการใช้รวมถึงแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้นะคะของสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติเองเนี่ยก็ได้มีส่วนช่วยส่วนร่วมกำลังหลักนะคะในการที่จะส่งต่อเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกท่านนะคะดังนั้นถัดจากนี้ไปนะคะเพื่อแทนคำขอบคุณนะคะก็จะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของการมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรตินะคะให้กับเหล่าจิตอาสาผู้กล้าทุกท่านนะคะที่เสียสละตนเองนะคะรวมถึงเสียสละหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะส่งต่อส่งมอบความปลอดภัยให้กับทุกท่านนะคะในลำดับถัดจากนี้ไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านดรดรัณเตชะโสพลวณิชนะคะท่านประธานคณะกรรมการความร่วมมือภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาวิกฤตและภัยพิบัติแห่งชาติขึ้นมาเป็นประธานนะคะในการมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้กับเหล่าจิตอาสา ในลำดับที่หนึ่งนะคะจะเป็นในส่วนของคณะจิตอาสาโครงการร้อยล้านดวงใจต้านภัยวิกฤตอากาศนะคะขอเชิญตัวแทนรับมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติเรียนเชิญคุณจิรวดีอิสรางกูลณอยุธยา นะคะนักแสดงจิตอาสานะคะผู้มีหัวใจแล้วก็อยู่ด้วยกันกับเรามาในการที่จะช่วยเหลือ ประชาชนนะคะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยทุกคนให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะพี่ชมพู่ก็อยู่เบื้องหลังโครงการลดการติดเชื้อต่างๆนะคะซึ่งน่ารักมากทำงานด้วยหัวใจนะคะทั้งงานหลักงานรองนี่ทำเต็มที่เลยนะคะ นายกกิติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติคุณอัศวินรมประเสริฐค่ะลำดับถัดไปค่ะท่านนายกสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติคุณโอภาสพันธิสุวรรณค่ะลำดับถัดไปนะคะพยาบาลจิตอาสาค่ะคุณสคานนิ่มศรีกุลนะคะ พลเรือตรีไพฑูรย์ปัญจสิงห์อดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและประธานมูลนิธิสายธรรมจันทร์ค่ะ คุณตริน นินประเสริฐนะคะ มูลนิธิรักธงชาติไทย หนึ่งแปดเก้า ค่ะ